เดี๋ยวป้าเดี๋ยว ป้าบอกเดี๋ยว
มาเจอ กินก๋วยเตี๋ยวกับแม่จ้าทุกคน ของเจี๊ยบสั่งเป็นต้มยำนะคะ กินก๋วยเตี๋ยวอีกแล้วอ๋อ มารับโต๊ะ มา คน ชามเบอร์เลอร์เบอร์เทอร์ <coughs> โอ้ย อืม ยังไม่คน โอ้ยจะมันเหนียว
อืม
จะมันเหนียว
ช้อน
ก๋วยเตี๋ยวต้มยำแล้วไม่ใส่ใบมะกรูด
อ่ะ
ที่อื่นที่อื่นไม่ใส่ ไม่ได้ปรุงอ่ะ
ก็หอมด้วยค่ะ
ไม่ต้องปรุง เครื่องต้มยำ
ไอ้ดานเนี้ยมันผมเอาไว้เหรอ
อืม
เนี่ยตากเข้าอยู่ เราเพิ่มมา
เอาไว้ท้งก็ได้เหรอ
ตาก อะไร
เอามาตัว
คำเนี่ยตากเข้าอยู่เนี่ยก็ตากเข้าปอข้อครับเจ้า เขามาทำก็ตั้งก็มาเอาอีก
อืม
ทุกฟ้าทุกฝนเนี่ย บ่มีข้าวกินจนแม่เนี่ย อันข้าวก็เต็มแล้วอันเนี้ย
ใส่ก็
ฮะ
ใส่ลืม
ไม่เคย
ลืมชาไทยค่อยเลย
นะ
เงินทำหมด
สิ่งที่กิน
แม่ก็จะ นางชาไทยเอ้ยเด้
ไอ้ ชาไทยถ้าแบบมันปั่นมันไม่ได้ขายเชื่อมันเบิด
อืม เอาชาเขียวก็ได้
ฟ้ากูเพียง
เรียกเห็นไหมมัน
อืม มันไปถึงยากเลย ที่นี่เลย ให้ไปเอามันเถอะจะยิงออมค่ะโอ้สิบบาท
อืม จะรู้มัน
ไม่ได้นะ มันพอกินเอา
เขาอินผ่านเลย
อืม
เราผ่านนี่แหละ
บ่เฮ้ย
เพราะว่าบ่เห็น
นั่นแหละไปหาพูดแหละนาเขาฮะ
เข้าคือไปแล้วเหรอ คนข้างหมดไป
น้ำเนาะเขาบอกอู้ทำไม
อ่ะ
เขาบอกอู้ทำอยู่เฮียนฮะ
อืม อย่าละพาเบิ่งเข้านำพ่อลุง
บอกฮะ มาแล้วออกมาแล้วเมียทางนาเขาไอพิษว่ะ
อือฮึ ทางพุ่นกระซ้ำดี
ดีคือกัน
ทุกคน
นะ เขาให้อันเมียมคือ มันมันท่านแต่จะอายนะบ่ไอ้อ้วนอันน่ะ อิดมาใส่เฮาเลย
อืม เนาะ
แล้วแบบ ทำบอกเป็นป้าแต่เราแซ่บ มาเอ็ดน้ำอันนี้ได้
ประเภทในการ ชิมก่อน
บ้าจะไม่เคยปรุงมา กินเลยมา